วันนี้แม่น้องฟีนจะพามาชมโรงแรมบุรีภาษาที่สมุยนะคะ เพื่อนๆขึ้นบันไดมาแล้วเราก็จะเข้าห้องไปนะคะ ก็ห้องบุรีภาษาแล้วก็จะมีที่เก็บเงินนะคะ ที่เก็บเงินมีรองเท้าให้ด้วย ปิดประตูก่อนค่ะ ที่เก็บเงิน มีรองเท้า เดี๋ยวเราไปชมห้องน้ำกันก่อนนะคะ ห้องน้ำตรงนี้ก็จะมีส่วนของที่อาบน้ำฝักบัวนะคะ แล้วก็ มีห้องน้ำ แล้วก็มีสปาเหมือนธรรมชาติโบราณมากเลยค่ะ นะคะเขาจะทำเหมือนธรรมชาติมากเลยค่ะ มีหิน ให้สวยรู้สึกว่าเราเป็นธรรมชาติ แล้วก็มีอ่างล้างหน้า มีน้ำให้บริการให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีสบู่มีอะไรอย่างเงี้ย ผ้าเช็ดตัวผ้าขนหนู ค่ะ เดี๋ยวเราไปพาไปชมส่วนของห้องนอนและระเบียงค่ะ ห้องนอนก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็เนี่ยจะมีโซฟาให้ ห้องนอน คล้ายๆบ้านทรงโบราณนะคะ ก็มีโทรทัศน์ มีตู้เย็นให้อ่ะค่ะ มีนม มีน้ำ2 ขวด แล้วก็นมให้สำหรับเด็กน้อยๆ แล้วก็มีกาน้ำร้อนให้ด้วยนะคะ มีโต๊ะแล้วก็เตียง กระจกบานใหญ่มากเลย แล้วส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งเล่น แล้วก็จะมีระเบียงออกมาอีกนะคะ เป็นระเบียงแบบธรรมชาตินะคะ ยังไม่ได้ชมหมดใหญ่มากค่ะ เป็นธรรมชาติอย่างนี้ค่ะ แล้วก็มีที่เลี้ยงนกด้วย ทำเหมือนบ้านโบราณนะคะ แล้วก็จะมี ไปทางนู้นก็จะเป็นทะเลนะคะ ประมาณว่าทะเลแล้วมั่งออกไปสุดทางนู้นนะคะ ก็จะเป็นเหมือนบ้านของธรรมชาตินะคะ อากาศจะร่มรื่นอยู่ค่ะ เดี๋ยวยุงจะเข้ารู้สึกว่าจะมียุงเยอะ เนี่ยห้องนอน อาทิตย์หนึ่งเราเหมามาก็บุ๊กมาก็ 30,000 กว่าแล้วค่ะ 30,000 กว่าค่ะ เดี๋ยวเราขอชมพัก แค่นี้อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งและเป็นกำลังใจให้แม่น้องฟรีนด้วยนะคะเพื่อมีคลิปต่อไปจะได้เอาลงมาอีกนะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ เราก็จะจัดกระเป๋าแบบเกะกะหน่อยเนาะ นี่ค่ะบรรยากาศ นอกๆขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะสวัสดีค่ะรายงานจากเกาะสมุยนะคะเดี๋ยวเราจะถ่ายคลิป อันอื่นให้อีกค่ะ